สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Marvel Future Fight ครับ แล้วก็ยังอยู่กับ Epic Quest ของ The Guardian of Galaxy นี่ครับผม <laughs> นะครับจากตาที่แล้วครับเราต้องชนะ Timeline Battle ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับผมได้ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเรามาต่อกันเลย แต่ถ้ามี Timeline Battle อีกก็เท่ากับว่าวันนี้เราก็จะจบอีกแล้วนะครับ ค้นหา ไอ้นี่โอ้โห อ๋อ quest แบบนี้อีกแล้ว คุณก็รู้ใช่ไหมว่า part ที่แล้วผมเจอมาหนักแค่ไหนสำหรับ quest แบบนี้ไม่ไหวจริงๆเลยนะครับ ผมต้องกดแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ จนกว่า มันจะครบ 40เลยครับ คือลืมเปิดเสียงอีกแหละ โอเคครับ เราต้องกดแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ ซึ่งลำบากมากครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปอีกทีแล้วกันครับ เดี๋ยวไปเจอตอนที่ครบ 40 แล้วนะครับผม บอกเลยครับ คือ โอ้โห หมดไปเยอะอะ <laughs> หมดไอ้ตั๋ว หมดตั๋วไปเยอะจริงๆอะครับ คือเขากะเป็นอีเวนต์เผาผลาญทรัพยากรชาวบ้านเนี่ยครับ ถ้าแบบใครเป็นมือใหม่นี่คิดว่าทำนานเหมือนกันนะสำหรับโดนงานเผาทรัพยากรแบบนี้นะครับ เสียไปเยอะจริงๆนะ ทั้งตั๋วทั้ง ค่า stamina นะโดนไปเยอะมากๆเลยนะครับ ครบสักทีครับผม เป็นไง ครบสักทีนะจ๊ะ ไม่เด้ง Epic Quest ให้อีก โอเค กดเรียบร้อยไป มาครับ ลางมาแล้ว Dark Hawk คิดว่าจะได้ปั้น Dark Hawk อีกไหมเนี่ย นั่นไงครับ ต้องปั้น Dark Hawk เป็นเลเวล เอ้ย 5 ดาวครับ ต้อง ปั้น Dark Hawk เป็น 5 ดาวครับ โอ้โห สายตาเฉียบคมจริงๆเลย ดูซิตอนนี้ Dark Hawk ขาดเท่าไหร่เอ่ย อีกนิดนึงนายจะ 5 ดาวแล้วหรือเปล่านะ Dark Hawk นายอยู่ไหน อยู่ไกลแท้หนอ อยู่ไหนวะ นี่ครับ เจอสักทีครับ Dark Hawk 5 ดาวสินะ โอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ย Dark Hawk 5 ดาว ไม่ใช่ง่ายๆเนี่ย ยังไม่อยากใช้ศาสตร์มืดสักเท่าไหร่ นั่นก็คือการใช้ไอเทมนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมจะหาไบโอเท่าที่หาได้แล้วกันนะ <laughs> ขอหน้าด้านแบบนี้นะ มีใครให้ไหม ไอ้ตรงนี้ขอ Dark Hawk ได้ไหม ไม่น่าได้ ไม่เป็นไรครับ มันเป็นตัวใช้งานได้ คิดว่าผมจะใช้ศาสตร์มืดขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับ อัพเป็น4ดาวต่อจากนี้ครับ 4 ดาวแล้วศาสตร์มืดผม ยังไม่หมดครับ ผมจะอัพเป็น5ดาวครับ ตอนนี้ผมได้ใช้สารมืดไปแล้ว น่าเสียดายจริงๆ โอเคครับ ดาร์กออก 5 ดาวแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้รอรับพอดีเลย นี่ของรางวัลเยอะแยะ รับแค่2รอบพอ ดังนั้นเข้าไปนี่ ไปต่อครับ ขนฟีนิกซ์ ถ้าใช้ขนฟีนิกซ์คิดว่าน่าจะได้ใช้ โอเค อย่างละ 1,200 ถือว่าใช้เยอะนะ ถ้าสำหรับมือใหม่นะครับ คนอาจไม่มีของนี่ โอ้โห หมดตัวได้เลย โดนรีดไถงี้ครับ Punisher อัพเป็น4ได้แล้วครับ แต่ยังไม่อัพครับ โอ้โห มันให้ Punisher เป็น4 ผมยังไม่อยากอัพนะ เพราะว่ามันจะได้6ดาวอยู่ประมาณสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าเราอินไปเรื่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ อัพไป มันเป็น quest Star-Lord 68 แล้วครับ โอเค เดี๋ยวให้ทำอะไรนะ อ๋อ อัปเกรดไอ้นี่5ครั้ง ไม่ยากครับ เดี๋ยวเอาไอ้พวกนี้มาอัพ ให้มันอย่างนี้ครับ โอเค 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 ดังนั้นก็จับรวมกันซะเลย ฮึบ อ๋อ ถ้าใครสงสัยนะครับ รวมเป็นยังไง หรือแบบมือใหม่ไม่รู้นะ รวมเหมือนที่ผมทำครับ ตอนแรกครับ เนี่ยครับ แบบนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปครับ โอเคครับ ครบแล้ว 5 โอเค วิจัยต่อเลย มา วิจัย นี่ครับ ใช้3ครับ อัพรอไว้แล้วก่อนหน้านี้ แล้วอันนี้ใช้500ครับ ของเราเริ่มหมดเรื่อยๆแล้วนะ ดูจากทรัพยากรที่อัพแต่ละอันนะ คือมันเริ่มหมดเรื่อยๆเลยครับ 1 2 3 4 5 แปลว่ายังขาดอีกดาวครับ เริ่มใช้ของโหดแล้วนะครับ ตอนนี้ มันเริ่มใช้ของโหดแล้ว เริ่มจะหนักหนาแล้วครับผม ผมเริ่มเอาไม่อยู่แล้วเลยสิ EP นี้เป็น EP ที่หนักสุดแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะหนักขนาดไหน แต่ โห ตอนนี้เริ่มหนักแล้วครับ เติมเชื้อเพลิงของมิราโน่ โอ้โห นี่คือของหนักจริงครับ ถ้ามือใหม่นี่จะหายากมากเลยนะครับ คือบันทึกไททันนี่ drop จาก World Boss นะครับ ทำลายล้างและละอองพวกมิตินี่ใช้ 800 นี่ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้ไว้อัพ tier 3นะครับ โอ้โห เสียดายครับ เสียดายบอกเลยว่า วิจัยครั้งนี้เสียดายมากครับ โอ้โห ตึงเลยครับ <laughs> บทที่4แล้ว ตึงเลย โอเค ชนะคอสฟิกไรเดอร์นะครับ 10 ครั้งครับ จัดไปเลยครับ เคลียร์ไปเลย ใช้ทีมเคลียร์ เคลียร์ไปเลย อันนี้จือ ครั้งนี้ครับเป็น part ที่น่าจะเสียทรัพยากร รัวๆเลยนะ เปลี่ยนเชื้อเพลิงมิราโน โอ้ อันนี้คือตัวสูงสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ ผมไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะ จะครบ3หรือเปล่า แต่ผมจะพยายามกดรัวๆไปเลย ฮึบ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ้อไม่พอครับ เซ็ง ขาดอีกอันหนึ่งนะครับ พอดีเป๊ะ เรียบร้อยครับ ครบแล้ว ดำเนิน ต่อเลยครับ Punisher นะครับ โอ้โห ดูก็รู้ครับ เขาจะให้เราทำอะไรนะ เขาพยายามจะ ให้ Punisher เราไอ้นี่ครับ เลเวล 6 ดาวนะ ไม่เชื่อดูนะครับ Epic Quest อีกอันนะครับ มันจะเป็น ให้ Punisher ขึ้น 5 ดาวนะครับ นั่นไง Punisher เป็น 6 ดาว ผมยังไม่อัพ อยากอัพ Punisher อ่ะ เพราะว่ามันไอ้นี่ครับ แต่ว่าเราถ่ายคลิปไง เรารีบร้อน งั้นก็ไปอัพ Punisher ครับ ร้านค้าสนับสนุนครับ ซื้อไปเลยครับ ซื้อไปเลย เมื่อกี้มีเท่าไหร่ เราซื้อแค่10พอครับ น่าจะถึงนะครับ นี่ครับ 6 ดาวแล้วครับ Punisher 6 ดาว เรียบร้อย Star-Lord ครับ เวล 70 แล้วครับ ปาดเจอ Silver Surfer แล้วครับ สวยแล้วครับ <laughs> สวยแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ จะจบคลิปแล้วเหรอ โอ้โห ถ้าทาย โอ้โห ผ่านมากี่นาทีเองเนี่ย ต้องจบคลิปแล้ว เพราะมันถึงไอ้นี่แล้วครับ มันถึงจุดสิ้นสุดของวันนี้แล้ว นั่นก็คือ โอ้โห คิดว่า part หน้าจะหมดนะครับ part หน้าน่าจะหมดพอดี Timeline Battle พอดีครับ แต่ผมจะไม่ให้คลิปมันจบแค่นี้ครับ วันนี้ อันนี้ก็อยู่กับ แพ็ค Star-Lord พอดีนะครับ นั่นคือแพ็ค Guardian of the Galaxy ครับ ผมจะใช้ซื้อยูนิฟอร์ม Star-Lord เลยแล้วกันนะครับ เพราะไงต้องอัพเป็น tier 3ครับ ซื้อเลย มาครับ มาต่อกันเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะปิดแล้วนะครับ แต่พอดีไอ้นี่ครับ ผมลืมไปครับ ว่าตอนที่ผมถ่ายครับ คือผมถ่ายตอน4 ทุ่มถูกไหมครับ มันเป็นเวลารีของเกมนี้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเกมรีปุ๊บเราสามารถร่วมเข้า Timeline Battle ได้ 10 ครั้งนะครับ และจากนั้นมันก็จะรีอีกทีตอนเที่ยงนะครับ ว่าง่ายคือผมสามารถเล่นต่อในวันเดียวได้นะครับ ว่าง่ายคือ EP 3 ยังต่อครับ เรายังไม่จบแค่วันนี้ครับ เรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ ลง Timeline Battle 5 ครั้ง ลุย โอเคครับผม เสร็จแล้วฮะ Timeline Battle 5 ครั้ง เรียบร้อยครับ Beta Ray Bill 6 ดาวแล้ว ค้นหากระดาน Silver Surfer โอ้ เบื่อจริงครับ อันนี้ <laughs> ไอ้พวกค้นหาเนี่ยเบื่อจริง โอเค เดี๋ยวเราต้องหากันดีกว่าว่า มันยาวนานแค่ไหนกัน โอ้โห ต้องเสียทรัพยากรอีกเยอะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดไป โอเคครับ ผมกดมาตั้งนานแล้ว ดูตั๋วกับ <laughs> ค่า stamina ผมสิ มันหายหมดแล้วฮะ แต่ยังไม่เสร็จนะเนี่ย ดูนะดู เดี๋ยวหรือเสร็จแล้ววะ น่าจะเสร็จแล้วแหละ เมื่อกี้กดยับเลย โอ้โห ยังไม่เสร็จครับ ดู เหลือ2นะ ผมกดทีละ1รัวๆเลยนะ แต่มันไม่ขึ้นเลยครับ หลังๆนี่ ไอ้2อันสุดท้ายมันเริ่มไม่ขึ้นแล้ว กด10เลยแล้วกัน น่าจะขึ้นอยู่ โอ้ ขึ้นมา1ทุเรศมากเลยดูเกม โอ้โห ใครมันคิดวะเนี่ย โอเค ได้แล้ว ครบ50ยาวๆ ยาวๆ สำรวจเรียบร้อย รับเลยครับ เบต้าเรบิวเวล55แล้ว ไป ไอ้นี่เคลียร์ผู้สื่อสาร นี่ เคลียร์ผู้สื่อสารใช่ไหม ไปใช้หน่วยเคลียร์ ลงไปเลย โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัดกันไปตอนที่เสร็จแล้วแล้วกันนะฮะ โอเคครับ เคลียร์เสร็จแล้วใช้เวลา 30 วิด้วยกันนะฮะผม ถือว่าสวยนะ ไอ้ที่เป็นแบบใหม่นะฮะ ไอ้ข้างหลังอะ โอเค เคลียร์เสร็จแล้ว2รอบ โอ้โห กล่องนี้มา รู้เลยว่าต้องวิจัยกล่องไททันชัวร์ อือหือ อย่างตึงอันเนี้ย โอ้โห ชิ้นส่วน cosmic นะครับ อันนี้ไว้อัพ tier 3นะ ถึงเรารู้ว่าเราจะได้สตาร์ลอร์ด tier 3ก็เถอะแต่แบบ โอ้เยอะไปอ่ะ อันเนี้ย โอ้โห ตึงเลยอันนี้ เรียกฮีโร่ ไฟราเวล เลื่อนขั้นไฟราเวลเป็น3ดาว ตลกวะเนี่ย ตลกแล้ว โอ้โห ผมต้องยอมแล้วมั้งเนี่ย คือจะอัพไอ้ตัวนี้มันเป็น tier 3คือแบบมันยากมากเลย มันเป็นตั๋วรายเดือนนะครับ เอ้ย อัพเป็น3ดาวนี่ยากมากนะ เพราะเป็นตั๋วรายเดือน ถ้าทางผมคงต้องยอมเสียของที่ผมรักที่สุดแล้วนะครับ ตั๋วเลื่อนขั้น6ดาวครับ โอ้ย ไม่น่าเลย เพื่อคลิปเลยนะ ลุยเลย เอื้อ มันเป็นตัวที่ผมรักที่สุด ไม่นะ ให้ตายเถอะ ห้องหัตถภัยครับเข้าร่วม1ครั้ง โอเคเดี๋ยวผมเข้าร่วมเสร็จก่อนนะครับแล้วจากนั้นค่อยเจอกันนะครับผม โอเคครับลงเสร็จเรียบร้อยครับแพ้ <laughs> รับข้าว โอเคแล้วจากนั้นก็รับต่อครับรัวๆครับใกล้จะจบแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วครับ เหนื่อยจริง เคลียร์ผู้เสื่อมโทรม3ครั้งเหรอ อ่ะเคลียร์แล้วครับ หมดแล้วครับวันนี้ หมดจริงๆฮะหมดเนื้อหมดตัวนี่แหละ โอเคครับคงต้องรอใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ Marvel Future Fight EP 3นะครับซึ่ง โอ้โหทรัพยากรของผมที่ผมมี มันหายไปหมดแล้ว อย่างไงวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับ เหลือ EP หน้าเหลืออีก4อันนี่คาดว่าน่าจะหนักน่าดูอย่างไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。